บวชแล้วนี่นะจ๊ะ ให้โอกาสตัวเองบำเพ็ญสมณธรรม หลับตาแล้วไม่มืด หลับตาแล้ว ความสว่างเกิดขึ้นภายใน โอ้มันมหัศจรรย์นะ ปกติมนุษย์ทั่วไปหลับตาแล้วมืด ลืมตายังมืดเลยแต่ถ้าหลับตาแล้วเราไม่มืดเนี่ยมันสว่างโอ้ ความสว่างที่มาพร้อมกับความสุขความสบายนะจ๊ะ จะทำให้เราได้เห็นภาพที่มหัศจรรย์ ผ่านภายใน กลางกายของเราออกไปสู่โลกกว้าง นี่นะจ๊ะ และเป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวตรงนี้เนาะ ถ้าไปถึงณจุดเข้าถึงพระธรรมกายในตัว มีสิ่งที่เราศึกษากันทั้งชาติยังไม่หมดเลยโดยไม่ซ้ำกัน นี่นะจ๊ะ และที่สำคัญนี่นะจ๊ะพอเราก็ถึงพระในตัวได้ อย่างคุณยายไหมจ๊ะ นี่ยังไปเยี่ยมบิดาของท่านใน ปรโลกได้ ไปอบายก็ไปช่วยพ้นได้ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะสำคัญนะ คือสักวันเนี่ยพ่อแม่ลูกคงไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอก พ่อแม่ก็ต้องไปมีชีวิตใหม่หลังจากตายแล้ว แต่เราก็ไม่ควรจะให้ความรู้สึกดีๆนั้นมันหายไปนี่นะจ๊ะ มีความรู้สึกเหมือนว่าท่านไปแค่ไปต่างจังหวัด อ่ะแล้วเราก็ไปเยี่ยมเยียนได้ ดีไหม เออจะเป็นอย่างนั้นได้นี่นะแต่เมื่อเราเข้าถึงพระในตัว นี่นะจ๊ะ จากความสว่างภายใน ที่เริ่มต้นที่ใจเราหยุดนิ่งไม่คิดอะไรเลยทำเฉยๆนี่นะจ๊ะ นี่เป็นเรื่องสำคัญนะสำคัญสำคัญมากๆซึ่งเป็นพระเนี่ยจะมีโอกาสทำได้ มากกว่าตอนเป็นขโยมขโยมหมดเวลาก็ทำมาหากินทำมาหาขายก็ เมื่อเวลาจะมานั่งก็หลับทุกที นี่นะ <laughs> อ่าหลับทุกทีเลย